ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว และตอนนี้อยู่กับ Acapital อยู่กับทีมงานของเราทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Jetpack นามิดะ แล้วก็พฟนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งาม
จบนามิดะ
ดีจ้า
ฉานามิดะเชื่องช้าอู้รับไม่ได้
ง่วง คนง่วง
โอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้จะมาดูอะไรครับผม วันนี้จะมาทำการจัด tier list นะ เรียกได้ว่าหลังจากที่มี ban list ใหม่เข้ามานะ เราก็ต้องจัด tier list กันสักหน่อย เพราะมีผลกระทบกับหลายๆ deck นะครับ เรียกได้ว่า มันค่อนข้างมีผลกระทบเยอะเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน แล้วก็มาลองจัดนะครับ เรียกได้ว่า tier list แต่ละช่องแต่ละที่แต่ละที่ไหนก็ตาม เป็นดุลพินิจของเขานะครับ แต่ตรงนี้เป็นดุลพินิจของพี่และทีมงานนะครับ เพราะงั้น แต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกันยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าแสดงความเห็นอย่างสุภาพนะครับนะ โอเคอ่ะเรามาดูกันดีกว่ากับอันแรกเลยแล้วกันที่มันปลดล็อกมา The Chaos อ่ะคุณนมิดาคิดว่าไงครับ The Chaos ครับ ปลดมาครั้งนี้
ครั้งนี้ใช่ไหมผมว่ามันมองเล่นได้เก่งเก่งเลยอะอยู่ในเอเลย
นะ พี่ก็คิดเหมือนกันนะคิดเหมือนกันไหมเจ๊แพคคิดเหมือนกันไหมว่ามันสามารถฟาร์มเล่นได้เหมือนเดิม
มันก็ฟาร์มร้อนเหมือนเดิม
ผมคิดว่ามันยังเล่นได้แหละแต่อาจจะไม่สุดผมยังให้บี
โอ้ให้บีเหรอแต่มันคือ Chaos เนี่ยก่อนหน้านี้อ่ะที่เราเงียบกันไปอ่ะคือตัวมันเองอ่ะโดน
ใช่ใช่
นู่นนี่นั่นเยอะไงแต่พอมันเหมือนกับว่าพอมันได้คู่นั้นกลับมาพี่ว่ามันฟาร์มเล่นลอสได้เลยนะ
อืม
ใช่ฟาร์มเป็นร้อน
ใช่ความเล่นล้อได้
Chaos เนี่ยก่อนหน้านี้มันเก่งมากนะถึงแม้ว่ามันจะโดนห้ามตัดเวทอะแต่มันก็ยังโอเคพี่ว่ามัน A ได้นะอันเนี้ยมัน A นะมีโอกาส A ได้ ส่วนตัวนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดู พวก deck มีผลกระทบก่อนละกันอ่ะไรเท ว่าไง ไรเท
เอไปเลย เอ
ให้เอ
เอแล้วแหละ
ด่าว่าไง
จริง
กลับไปกู้เคโอแล้วอะ
มันคู่กันเลยนะแต่ความรู้สึกของพี่มันมีโอกาสที่จะแบบ
ใช่
มันเกือบขึ้นเกือบกลางๆอ่ะแต่ว่าประมาณอยู่ตรงเนี้ยนึกออกไหมเพราะว่าตอนเนี้ยใบที่มันโกงอย่างชาร์จ3เกต3 life อ่ะ มันโดนปลดแล้วอ่ะตอนเนี้ย คือมันก็จะทำให้เล่นได้อย่างคล่องเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ นะโดนทุกตอนนี้มันโดนปลดมาแล้วนี่
ใช่มันจะลดผลมาแล้วด้วย
ใช่มัน โดนปลดหมดทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยไรทีไม่โดน limit อะไรแล้วอิสระ
ใช่ก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะนะใช้ได้เลยนะอยู่ตรงนี้คือเล่นเก่งเลยเก่งเลยอ่ะประมาณนี้ก็นะเห็นอยู่แล้วนะ เราไปดูอันอื่นกันสักนิดนึงนะครับที่ได้รับอิสรภาพนะ
เฮ้ย
เลื่อนไปดูดิ
แป๊บนึงนะไรทีโดน limit ดิโดนอะไรนั้นไงมิเซเลียถ้าใส่รถ
แล้วมันใส่ใบเดียว
อ๋อ
ใส่ใบเดียวเอง
ใส่ไปเดียวผมใส่สอง
รู้คุณนี่มัน แย่จริงคุณมันแย่
จบ
เอามา
ไปไปไปเรียกกันไป
อามาอามาเป็นยังไงบ้างอามา
โอ้ ตามมา
โดนตัดเวทไป
แม่ อยากให้เอนะแต่ส่วนตัวก็อยากให้บีเหมือนกันอะ
บี
เจ๊แพะ
ผมนะ
อ่ะผมว่า
ว่าไงอ่ะ
ให้บี
มันเล่นไม่ลื่นเหมือนแต่ก่อนอ่ะ
มันเล่นไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วพี่ตอนนี้คือมันแบบมันแพ้หลายเด็กแล้วมันระเบิดอะ
นะ แต่พี่ก็ยังมองว่ามันก็ยังฟาร์มอยู่นะแต่กลางๆแล้วกันนะเพราะว่า มันก็
อืม
คือมันก็ยังเก่งนะอันนี้พี่ไม่ได้ว่าลบหลู่หรือว่าอะไรนะแต่คือพี่ก็ยังมองว่ามันเก่งแต่แค่รู้สึกว่า deck ใหม่ๆที่เข้ามาหรืออะไรต่างๆเริ่มเก่งกว่า เนอะไหมมันเริ่มเก่งกว่าคือมันเก่งอยู่กับที่อะแต่มันมีอันอื่นเริ่มเก่งมากกว่าเข้ามานะครับ
อืม
นะ โอเคอ่ะ อันไหนต่อดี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 
ไม่ตีไหม
ตอน
ไหนหามิติหน่อยมิติอยู่ไหน
มิติมิติมิติอยู่ไหนวะ
มิติอ่ะมิติว่าไงครับเมื่อก่อน
อ๋อ
SS อยู่ tier S เลยตอนนี้อยู่ไหน
เอ โอเอไปเลย
เอละ
หล่นมา A นะ
งอแงนะ
จาก tier S นะคือเรียกว่าฟาร์มไวฟาร์มโหดนะเหมือนโกรธใครมาตอนนี้นะครับโดนตัดขาฟาร์มไปคือเรียกได้ว่ามีผลกระทบเยอะนะสำหรับใบนั้นนะใบที่ลงมาเอพิสนะที่ลงมาเปิด top หาเนี่ยเหลือ2ใบเนี่ยมันหนักนะเหลือ2ใบ
ใช
คือ
ค่อ่นข้างหนักนะครับ
คือต้องพูดนะว่าไอ้สองตัวนั้นอะเป็นตัวหลัก
คือพี่เข้าใจนะว่ามันใช้ใบอื่นแทนได้แต่มันจะช้ากว่าความรู้สึกของพี่อะ แล้ว combo ก็จะขาดเพราะเอ
ได้อินดี้ก็อัลโตเนียสี่ใบไงพี่ถ้าอินดี้
อ่ะฮะ เพราะว่าเอพิสอะลงมาปั๊บมันเปิด top ใช่ไหมแล้วก็เราต้องทิ้งมือด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ มันทิ้งมือหนึ่งเพื่อเปิดหก
นั่นไงการ ที่ทิ้งมือนั่นไงมันทำให้มี combo กับใบอื่นได้ไงดังนั้นถ้าเอาใบอื่นมาใส่แทนเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ combo เท่าไหร่ อย่างเช่นสมมติเราเอาไอ้ใจเราอาจจะเอาตัว
ใช่
SS มาไงใจสังเกต ที่เป็นไซส์2อ่ะเปิด3เอา1ใบขึ้นมือหรือลอสใช่ไหมที่เหลือลง drop มันก็ไม่ได้ทิ้งไง
อ่าใช่ใช่
มันก็ไม่เหมือนกันนั้นนะก็อยู่ A แล้วกันนะลงไปนะครับแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ในระดับหนึ่งนะ
คิดเห็นส่วนตัวย้ำอีกที
ใช่ย้ำอีกทีความเห็นส่วนตัวนะเอามาชาโดเชดเป็นไงครับคุณนมิดะ
แต่อยากกลับมา S เลยตอนเนี้ยเขาปวดแล้วเนี่ย S แล้ว
เฮ้ยมันโดนตัดเวทไปเปล่ามันโดนตัดเวทไปเปล่า
เอ้ย
ตัดเวทใบเดียวเขาไม่เน้นตัดอยู่แล้ว
แต่พี่ว่ามัน S แล้วแหละจริงมันกลับมาเล่นกับใบนั้นได้
มัน S ใช่เพราะตัดเวทอะผมไม่เห็นพีเอใช้เลยนะ
<laughs> พี่ไม่ใช้ เพราะพี่รู้สึกว่าอยากทำอะไรทำไปเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ทำแล้วประมาณนั้น
มา
ใช่นะพี่ให้ S ไปแล้วกันนะ Shadow Shade นะครับอ่ะมีอะไรอีกบ้างนะที่มันโดนไปอ่ะใน banlist ล่าสุด
ที่มันโดนไปล่าสุดแม็ก
อายไหม
แม็กเหรอ
แต่ก็อายแต่มันมี
แม็กดราก้อน
น่าคุยเลยแม็กเป็นไงบ้างแม็กเนี่ยก่อนหน้านี้ไร้เทียมทานจัดเลยตามชื่อตอนโดนตัดเวทไปเป็นไงครับ
เออตอนนี้
เอ๊ะ
เอ่อ
ให้บีได้ไหมอันนี้
กลายเป็นไก่ตาแตกไง
คือพี่ว่ามัน
ให้ B กับ A ได้ไหมอ่ะ
คือพี่รู้สึกอันนี้ตรงๆเลยนะมันเก่งกับตัดเวทนะแม็กอะด้วยความน้องลองนึกภาพดิต่อยหมัดแรงแล้วโดนตัดเวทอะแล้วแบบเข้าหน้าตายอะ
ใช่
แต่ตอนนี้คือพอมันโดนตัดเอาตัดเวทออกอะมันเหมือนแม็กตอน03อะเข้าใจปะ มันเหมือนแม็กตอน
ใช่
ใช่
03เลย พี่รู้สึกว่ามัน
เป็นแม็กเพียว
ใช่พี่รู้สึกมันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่บอ
แต่ว่าอย่าให้มันเปลี่ยนล้อได้ก็แล้วกัน
ไม่มันก็ธรรมดา deck ทุก deck เดี๋ยวเราได้ก็เก่งแต่ว่า พี่รู้สึกว่าถ้ามาเทียบกับเนี่ยตรงเนี้ยมันช้ากว่าแล้วอะพี่รู้สึกอย่างนั้นอะ
ๆมันช้ากว่าใช่ใช่ใช่มันอาจเผลอๆมันอาจจะต่ำกว่ามา
แล้วเรา ใช่ ใช่แล้วลองนึกภาพนะในกรณีที่คุณหลุดเกรด3อะปกติเราใช้ตัวตัดเวทนะมายืนเพื่อเปลี่ยนร่างต่อได้ถูกปะแต่ตอนนี้คือมันต้องยืนเป็นเซอร์เบอร์ออสตัวเดียวเลยอะ
ได้
กับตัดเวทใบเดียวอะคิดเอาละกันใช่ไหมตัวยืนน้อยลงพี่มองว่า
เออใช่
B ได้เลยจริง
บี ให้บีแล้ว
อืมพี่ให้ B ไปมีอะไรอีกบ้างที่โดน
อืมดี มีอะไรอีกมั่งที่โดนเนาะ ไอ้ล่าสุดก็พวกเลเจนด์เนาะเลเจนด์โดนตัดเวทเหมือนกันเนี่ย
Legend มีอะไรบ้างอ่ะไหนดูดิ Legend
เออนางฟ้านางฟ้านางฟ้า
อ่ะ
นางฟ้า
นางฟ้าเหรอ
เอาอยู่ไหนวะ
นางฟ้าเขาใช้ตัดเวทกันเหรอนางฟ้านี้
ใช่ใช่ใช่ผมก็ผมใส่ตัดเวทแถมมิซิเลียก็ใส่อ่ะผมใส่ฟาร์มร้อนเนี่ย
อืมอ่ะนางฟ้าเป็นยังไงบ้าง
ระเบิดอย่างขี้
นะปกติเขาใส่ตัดเวทกี่ใบลิชแชมป์เขาใส่กี่ใบนะสามป่ะเจ็ดแพ็ก
ส่วนตัวนะ อืม
มิสเลียใช่ไหมถ้ามิส
แต่สอง
ไม่
เลียริชัมใส่สาม
ไม่ใส่สาม
มิซิเลียใส่สามตัดเวทอะไม่สนนะแชมป์ไม่รู้ใส่เท่าไหร่แต่ผมใส่สอง
งั้นก็ต้องเหลือประมาณไหนดี
อ่า
เออแต่ตอนแรกที่มันจะเป็นเอมันอยู่เอล้ำท้ายเลยอะผมมองว่า
อืม มีโอกาสนะพี่ก็ให้ A ไปก่อนแล้วกัน
คือแต่เด็กมันอ่ะ
อือฮึ
คนที่รู้อ่ะวิธีแก้มันก็แก้ได้แต่คนที่ไม่รู้วิธีแก้มันก็เจอกับมันยากเหมือนกัน
อืมใช่
อืม
ก็ยังคงให้ A แล้วกันนะพี่ยังมองว่ามันยัง S ไม่ได้
ใช่ใช่
มันยังแต่เอาตรงๆนะ A ขึ้นไปนี่คือแข่งได้หมดนะครับอันนี้อย่าแบบไปซีเรียสนะฮะเพราะ A S มันต่างกันพี่ให้เหตุผลไปแล้วว่าคือมันครบเครื่องจริงๆนะครับ นะอย่าไปซีเรียสนะฮะลองคิดคำนวณรอบคอบก่อนนะเพราะพวกนี้นี่ A มานี่ A นี่คือมีผลบอบช้ำหมดเลยนะนี่ก็โดนเอพิส อาโกเนียไอ้นี่ก็ยังมีโดน limit มันยังไม่สุดของมันยังไม่ถึงชุดสุดไอ้นี่ก็เพิ่งกลับมา comeback ไอ้นี่ก็เพิ่งโดนมิสเลียกับตัดเวทเห็นไหม เพราะงั้นมันยังไม่สุดแน่นอนนะครับนะอ่ะไปดูกันต่อที่มีอะไรบ้างที่
ใช่
ไปต่อไม่ได้
โทล่าเอสไหม
นะอะไรนะ
อาโทล่าให้เอสไปก่อนไหมอาโทล่า
อาทูล่าเนี่ยพี่ว่าได้เลยแหละนะแต่คนไม่เล่นกันเพราะอะไรอ่ะ
มันก็ยังเก่ง
พี่ว่ามันเก่งนะเนี่ยอาทูล่าเนี่ย
มันก็ยังไม่รับ damage จากความสามารถอยู่ดีอะช่วงนี้มันยิงเลือดเยอะอะ
ใช่ไม่พี่มองว่ามันเป็น deck คู่กันอ่ะมัน
มันเก่ง
deck สู้กันอ่ะไอสอง deck เนี้ยอาทูล่ากับเนี่ย
อืม มันเป็นเด็กด้วย
กลับไปเล่นได้นะ
ใช่
นะ แล้วอีกอย่าง Star ไม่โดนตัดเวทนะครับเพราะงั้นสาย Star ต่างๆมีโอกาส comeback ขึ้นมานะ tier ขึ้นมาได้นะครับพี่ว่าตอนนี้มังกรทรงคมฟ้าขึ้น S ได้นะ
S เลยพี่แม่งเถื่อนเกิน
เออใช่
ได้
ทรงกลมฟ้า
ขึ้น S เถอะพี่
แน่นอนผมคิดว่ายังไงมันก็เอส
ใช่พี่รู้สึกว่ามันขึ้น
ทรงกลมอ่ะ
S ได้แล้วอ่ะเพราะว่าด้วยความที่เพื่อน
เอ็ดได้ใช่
โดนขัดหมดแล้วอ่ะ
ตอนนี้ทรงกลมอ่ะถ้าใน turn เอาอันนี้ผมเน้นใน turn คู่แข่งด้วยนะมันมีกันยกกันเลสกันทำลายมันไอ turn บุกมันก็มีลดอะไรนะไม่โดนลดคีใช่ไหมเออ
อืม
กันทุกอย่างอะกันใบด้วย
นั่นแหละพี่มองว่าตอนนี้มัน S ได้เลยอ่ะมันใกล้จะถึงชุดที่มันจะ S แล้วอ่ะ
หลาน
นะ
หลายอย่าง
เอาง่ายๆนะโซโกปะทำได้ทุกอย่าง
เกือบ
ทำได้
เออทำได้ทุกอย่างอะ
หมดอ่ะ ใช่เก่งเลยอ่ะเก่ง
เหลือแค่การลงดรอปแล้ว
ใช่ใช่
นั่นแหละ
นะ โอเคก็เก่งอยู่ในระดับหนึ่งอะ มองไปทางไหนดีมองไปทางไหนดี ตัวไหนบ้าง
มองไปทางไหนดี
อันลูกร้ายไปลูกร้ายไปอ่ะเห็นเมื่อกี้พี่เอจิ้มอ่ะ
ไม่เอาที่มันโผล่ในงานก่อนจะได้คุยง่ายดี
ที่มันโผล่ใน
มากา
ไอ
นิทานพี่
ก้า กาก้าเมจิก
มากับการ
ก้าเมจิ
กาก้าเมจิก
เออะ
ยัง A อยู่เหรอ
มันยังติดเอมันก็ยังเก่งอยู่ดี
เอ
กาก้าเมจิกนี่อันนี้เป็นชินนะเป็นชิน
ครับ
buddy นะเป็นชินใช่ไหมที่เป็น buddy แล้วก็เล่นสายอื่นผสมใช่ไหมที่เจแพ็กโดนตบไปใช่ไหม
ก็ ใช่
ใช่
เอ้ยอย่าย้ำดิ
อ๋อโอเค <laughs> โอเคก็มันก็ยังมันเป็น A ได้ป่ะหรือยังมันเก่งขนาด S เลย
ผมคิดว่ามันเก่งขนาดเอสได้นะเพราะว่ามันเล่นได้หลายรูปแบบอะ
อืมคือ
อืมมันเล่นได้หลายรูปแบบจริงแล้วเด็กนี้มันติด
พี่ว่ามันยัง
top บ่อย
เนี่ยก็ได้นะมันก็เหลื่อมๆกันนิดหน่อยนะตัวนี้ว่ายังเข้าอยู่ใน top บ่อยนะ ที่มันพี่ว่าที่มันไม่ได้เนี่ยมันอาจจะโดนไลออนทีกับโดนของขึ้นไม่ครบอ่ะของฟาร์มไม่ได้มา
เออถ้างั้นให้ S ไป
อ่ะ
อ่าใช่
ประมาณนี้มันก็อาจจะตายได้ นะ อ่ะเราไปดูมีอะไรอีกอ่ะกาก้าคาตานะ
นิทานพี่
อ่ะหยิบขึ้นมาแล้ว
อ๋อครับผมก่อนเลยเหรอ
อ่ะมาเลย
มา
ไปไง
อ่ะ
ยังให้อยู่ เอ
เอ
อ่ะ
อืม A ได้นะ คือเขาเรียกว่าไงตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะแค่ ban list เนี้ยแก้อันเก่าอันที่ไม่โดนก็ยังอยู่อันเดิมนะหลักๆเลยนะคือที่มันเด้งอันนี้ที่มันเด้งขึ้นไปเพราะว่าตัวคู่แข่งมันอะลงมาหมดนะเหมือนมิติเนี่ยมันลง
ใช่
max นี่ลงเลยนะกลายเป็นว่ามันคือน้องนึกภาพดิมันเหมือนน้องอยู่บนยอด3คนอะแล้วอยู่ๆ2คนมันโดนเตะลงมาตัวเองก็กลายเป็นอยู่เหนือสุดไงเข้าใจภาพปะ เออ
เก็ต
อยากอยู่บนสุดอะอยู่บนสุดอยู่ S เลยใช่ไหมแล้วพอเพื่อนโดนเตะลงมาตัวเองก็เหนือไงประมาณนั้นแหละมันก็ถีบตัวเองขึ้นมานะครับกาก้าคาตานะเนี่ยมันฟาร์มเป็นรองของเมจิกนิดเดียวนะครับแต่ที่เหลือมันก็โอเคนะ อนาคตไม่แน่นะครับอ่ะนิทานว่าไง
นิทานอะจากที่ผมลองเห็นเขาเล่นลองแบบลองดูอะคือคิดว่านิทานอะตอนแรกก็คิดว่ามันอาจจะเล่นยากแต่พอเอาจริงๆแล้วมันเล่นได้นะผมว่ามันบีกับเอเลยอะเผลอๆขึ้นเอได้เลย
อ่า
แล้วด่าว่าไงด่าเล่นเป็นเมนอยู่ด้วยว่าไงบ้าง
นะผมมองว่ามันเอมันเอถึงขั้นที่ว่ามันไม่เลยไอ้กาก้าคาตานะนะมันเอก็หลังกว่ากาก้าคาตานะ
มันแต่ว่ามันสู้เนี่ยมันสู้มิโกะได้เปล่า
มันสู้ใช่มันสู้อามาได้แล้วตอนนี้พาวมันก็ตีเข้าหมดเลย
แล้วมันตีเข้าไอ้นี้ป่ะตีเข้าเซเบอร์ออสป่ะ
ตีเข้าตีเข้า
เซอร์เบียตีเข้าไหมอ่ะตีเข้าไหมถ้าสมมุติ6 6 2 2 38บวกพาวบวกพาวตีเข้าแล้วนะ
คือพี่รู้สึกอย่างนี้นะไอ้งี้นะฟังนะสามารถไปทั้ง B ทั้ง A ได้แต่ขึ้นอยู่กับผู้เล่นพี่มองงี้ถ้าผู้เล่นสามารถคำนวณ
ขึ้นอยู่กับผู้เล่น
และรู้จัก play timing เข้าใจไหมจังหวะเคาน์เตอร์จังหวะอะไรดีๆมันโดดหลบทำอะไรเก่งมากนะครับ นะนี่พี่บอกก่อนอยู่ที่ผู้เล่นนะสามารถไป
อ่า
B ก็ได้นะครับถ้าน้องไม่เข้าใจ play timing หรือไม่ค่อยเข้าใจการของตัวเองก็ B แน่นอนแต่ถ้าน้องรู้จักมันสามารถปรับขึ้นไป A ได้นะพี่มองงั้น
ใช่ใช่ใช่
นะ
ส่วนตัวผมนะให้บีอันนี้ส่วนตัว
โอเคอ่ะ ไปดูต่อสิมีอะไรอ่ะกาก้าดากอน
ดราก้อน อันนี้มัน
ก็ให้อยู่
เอ้ยผม
A ใกล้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 คาตานะแหละเพราะผมดูแล้วอ่ะมันยังฟาร์มดีมันยังเล่นได้อยู่อ่ะแต่มันจะไม่ได้สุดเท่าเบอร์อื่นอ่ะ
เออ แล้วการ์ดมัน หลากหลายกว่าการ์ดดราก้อนมันมีเยอะกว่าตามนั้นแหละ
อืม
กาดากอนมีเยอะกว่านะ กาดากอนมันมีขากันในของมันนะก็ไป
ใช่การ์ดเสริมดราก้อนมัน
A แล้วกันกลางๆไม่ได้แบบถึงขนาด นั่นนะอ่ะมีอะไรต่อบ้างไหนดูซิ ยังกี้ว่าไงฮัลโหล
แอดเลยพี่เจ้าผม
ที่เมตา
เลย
ยังกี้มันไม่เข้า
เอ
top 16เลยนะไอเนี้ยยังกี้เนี่ย
ผมว่าไม่ถึง S อ่ะคือมันค่อนข้างเล่นยากอ่ะเพราะว่าผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เจอมาอะเขาเตรียมโรยันทีกันไว้อยู่แล้ว
เอแอนตี้ไงพี่
ในการเล่นจริงๆอ่ะใช่ยังอยู่ A ในฐานะ anti ที่เก่งอยู่แต่จะไม่สุดขนาด S
ก็ตามที่เขาว่าเลยเนาะ
นะครับก็ยังได้อยู่อ่ะหมากรุกพี่ว่าหมากรุกใช้ได้แล้วแหละ มันต้องมีอะไรแล้วแหละหมากรุกเนี่ย
เก่งเก่ง ชุดนี้มามันแบบเขาเรียกอะไรยิงไลท์กดดันให้เองมิติเกือบแตกได้เลย
เอฟ
ไม่ใช่เกือบหรอกมันระเบิดได้เลยแหละ
มัน ว่าไงเจ๊แพ็กไอ้ยึดช่อง
อืมผมว่า B ถึง A เพราะว่าผมว่ามันยังไม่ถึง A อ่ะมันยังมีสิ่งมันยังฟาร์มไม่สุดคือบางทีอ่ะมันมือหลุดมันไม่เชิงหลุดดิมือมันไม่เล่นพร้อมขนาดนั้นอะถ้ามือเราขึ้นอ่ะเออมันเล่นแบบกดดันแบบจัดๆเลยอ่ะเพราะเขาจะเหลือช่องเดียวให้เล่นแถมเลือดเหลือน้อยด้วย แต่ถ้ามือเราไม่มีให้เล่นมันก็ ละเล่นอะไรไม่ค่อยได้อ่ะ
ไม่อันนั้นมันเป็นพื้นฐานทั่วไปแหละแต่ถ้าเรานึกถึงเวลามัน full combo อ่ะพี่ก็มองว่ามันก็มีโอกาสที่จ
โอคอมโบ
ใช่ถ้าฟูลคอมโบจริงๆอ่ะเถื่อน
ะ พี่ขอไป A แล้วกันนะเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันเล่นได้นะ
มันกดดันมิติได้อะพี่คือไอ้พวกเด็กที่มันเน้นยืนซ้ายยืนขวามันโดนกดดันหมดเลยอะ
นะ
เจ็บ เจ็บทางหัวใจ
เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะโอเคอ่ะมาดูอันต่อไปกันสินะว่ามีอะไรกันบ้าง
เอสไอไหม
เอาอะไรดีเอาอะไรดีที่อยู่ในงานอะที่อยู่ในงาน
ลี่ไลเจลลี่ไอเจลลี่ไอ
มีอะไรบ้างนะที่เข้าไป top 16นางฟ้าไปแล้วใช่ไหม กากาคาตานะกาก้าเมจิกแล้ว
นางฟ้าแล้ว แล้วก็
มังกรไร้เทียมทาน
แม็กไป
มังกรโลหิต
แล้ว
แล้ว
นะ
มังกรโลหิต
มังกรโลหิต
ไม่มี
top 16
ไม่เข้า
ไอ้ล่าสุด
ถ้าพูดกัน
แต่มา
ไม่มีแ
ตามตรง
คุยกันหน่อย
ต่
ก็หมดแล้ว
มังกรโลหิตมาคุยหน่อยดะ
หมดแล้วใช่ใน top
ไอ้
คิดว่าไง
16
ใช่หมดแล้ว top 16หมดแล้ว
อะคิดว่าไงเหรอผมก็ยังมองว่ามันยังไม่ตกอะ
ไอ้ ไข่ฟ้ายังไม่ไป เอาไข่ฟ้าไปแล้วใช่ผมพูดผิด
มันยังไม่ตกอยู่ดีมันก็ยังติด A อยู่อะแต่ผมมองว่า A มันอยู่แบบ อ่ะระหว่างกาก้าคาตานะกับไอ้ดากอนอะมันอยู่ระหว่างนั้นแหละ
อืม
เพราะ deck มันอะบุกมันแรงมากพี่มันบุกทีตีห้าหกคีอะ
อืม
แล้วระเบิดบอร์ดเก่งแถมใบอีกโอ้โหล่างมาตีระเบิด
เดี๋ยวพี่ขอปรับ list นิดปรับ list ปรับนิดนึง tier นิดนึงคือส่วนตัวนะอันนี้พี่ขอเป็นดูด้วยตัวเองแล้วกันพี่รู้สึกว่ายังกี้มันยังไปไม่นั่นอ่ะมันน่าจะอยู่ B แรกเลยอ่ะมันยังไปไม่ มันยังค่อยมันยังสู้ deck บนไม่ค่อยไหวอ่ะรู้สึกแบบเพื่อนมีรอยัลทีแน่นอนอ่ะตอนนี้รอยัลทีใน
ไหน
deck แน่นอนอ่ะแล้วมันตอนนี้คือตัดเขาก็ไม่ค่อยกลัวพี่รู้สึกอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
ตัวใหม่นี่
มันชนะอามากับแม็กได้
ตัวใหม่นี่มันก็ไม่ได้
ที่แน่
วิว้าวขนาดนั้นอ่ะนึกออกไหม ดูดีไม่ดีพี่ว่าทำ combo loop ตัวเก่ายังเก่งกว่า
ๆอืม ตัวเก่าใช่ตัวเก่าเก่งกว่าไงมันเอาลงดรอปเป็นก้อนเลย
อืมพี่รู้สึกอย่างนั้น
ใช่
นะขอปรับไปอย่างนั้นแล้วกัน นะครับอ่ะเอามาดูอาบิเกลกันโม่กอง
โอ้ถ้าโมเธอเดียวหมดได้มันเก่ง
อัน
แต่มันก็พูดตรงๆก็ไม่ต่างจากยังกี้เท่าไหร่อ่ะเพราะว่า
อืม อืม
ขารับมันไม่ไหวไง
พี่รู้สึกว่ามันถ้ามันโดนร้อยยันทีมันตายเลยนะ <laughs> มันตายเนอะ
มันก็ตายเหมือนยังกี้
เออ
<laughs> เออนั่นแหละ
ผมคิดว่าเผลอๆมันอยู่บีท้ายๆเลยอ่ะเพราะว่ามันก็ยังสู้แม็กกับอามายากอ่ะ
เออ อืม
มันอยู่หลังแม็กพี่เพราะเนื่องจากว่าไอ้แม็กอะถ้ามีดอกมันก็คอได้ไงแต่อามาไม่แน่อามาอาจจะแตก
อืม คืออามาถ้าแบบมันอยู่ที่ว่าใครเริ่มก่อนเริ่มหลังอะพี่ว่าจังหวะเนี้ยแต่แบบถ้าเกิดแรงบุกพี่ว่าอามาบุกแรงอยู่ยังบุกแรงกว่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออคือไอ้นี่มันรับไม่เก่งไงประเด็นไอ้นี่มันรับไม่เก่ง มันรับไม่เก่งเลย
มา
นะ
หมันไส้ใส่ดราก้อนฟอร์สักสี่ใบ
อ่ะโอเค
แต่ต้องบอกว่า
ชุบ
อันนี้บอกตรงๆว่ารอยัลทีอะขั้นต่ำอะผมเห็นเขาใส่นะสามใบขั้นต่ำนะ
อ่ะ อืมตอนนี้มันเป็นเด็กสามัญอะ
ก็ไม่เชิงอ่ะมันขึ้นอยู่กับเด็กด้วยกับว่าเราคิดยังไงอ่ะ
ไม่เชิง อยู่เด็กกับที่คนด้วยแหละพบเอ้ย
อืม
หรอ
อ่ะ
คือไอ้ความหมายสามใบอ่ะมันต้องเข้าใจด้วยในเด็กอ่ะอย่างขั้นต่ำมันต้องติดใบหนึ่งถึงสองใบแต่ที่เหลืออาจจะเตรียมไป
ในเด็ก
sideboard แบบเจอ deck loop อ่ะก็ยัดเข้ายัด sideboard ยัด deck เลยก็ได้ประมาณนั้น
อืม
ใช่
อืม
นี่พูดตรงๆนะเด็กพี่ใส่แค่ใบเดียวนี่รอยอนทีอะ
ได้แต่
ทุกๆเด็กเลย
ใช่ผมก็ใส่ใบเดียว
เด็กพี่เด็กพี่ใส่สาม <laughs> เพราะพี่เอามาทำอย่างอื่นได้ไงแบบเอามานอกจากการลงเราการ
ผม ใช่ใช่
damage อะไรอย่างเงี้ยหรือทอโซอ่ะมันก็แล้วแต่จะใช้อะนะอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่ชอบ
มา
อ่ะมาดูนักดนตรีอ่ะว่าไงเจ๊แพ็กคุง
นักดนตรีอ่ะให้อยู่เอเลย
นะ
ผมคิดว่ามันเก่งมากๆเลยตอนเนี้ย
ดาคิดว่าไง แต่
เอได้
มันโดนตัดเวทไปนะ
OTK ง่ายมาก
เอย
มันโดนตัดเวทไปนะ
อ่า โดนตัดเวทมันไม่เท่าไหร่พี่ไม่ค่อยใช้เพราะเบอร์
ตัดเวทเหรอ ไม่เท่าไหร่พี่ตอนเนี้ยนักดนตรีอะพอมันมี
ผมให้มัน
CBT ใช่ไหมมันจะแชร์คีออบอร์ดหนึ่งแล้ว
อ่ะ
อืม
ก็พอมันมีตัวการระเบิดของเก่าบวกคีอีกหนึ่งแล้ว item มันบวกคีอีกหนึ่งไงมันจะกลายเป็นห้าคีตีห้ามยกเลิกห้ามลดอ่ะ
ใช่ ใช่ แล้วพี่ว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้น tier สูงกว่านี้ได้ด้วยเพราะถ้ามันมี Holy Magic ใน deck เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันจะเก่งกว่านี้
ใช่แน่นอน
เออใช่โฮลี่มาแล้วมันก็เล่นได้ดีเลย
นะเก่งเลยแหละเก่งเลย
เดือด
ไปล่าหน้าหน่อยแล้วกัน นะ คือมันรับเก่งด้วยนี่ใช่ไหมมันรับเก่งด้วยนี่ deck นี้
ใช่
รับใช่มันรับเก่งบวกเดฟรัวๆถ้าไม่เจอแบบ
นะ
power อนันต์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม นะครับโอเคก็ถือว่าเป็น deck ที่รุกและรับดีนะเราไปดู deck ถัดไปกันนะครับ นะ เป็น deck เป็นอันไหนดี
อะไรดีโซเล่อะโซเล่ซี
สวัสดี
<laughs> เล่นได้อยู่
เลยสิเดี๋ยวนะขอดู
เกลไหมพี่เกลไหม
เดี๋ยวเอาให้ครบเอาให้ครบก่อนอ่ะเอาของนี้กันอ่ะเอาของชุดใหม่ๆกันอ่ะเกลยัดแฟกยัดแฟกครับผม
เอวอะ เกล เกลไม่เหมือนพ่ออะพ่อโชคชะตาเก่งกว่าเยอะเลยลูกไม่พึ่งโชคชะตาซีไปเถอะ
เออ C หรือ B ก็มันกลางๆอะแต่ผมว่า C อะมันเล่นยากอะ
ว่า
พี่รู้สึก
คือตอนนี้มันไม่มี
ผมว่าตี
เกลลูปแล้วไง มันไม่มีเกลลูป item แล้วไง
ใช่เกลลูปอะเกลลูปมันจะเก่งมากนะมันจะอาจขึ้นไปแบบ A ได้เลยถ้าเกิดไอตัวนั้นมาแต่พี่รู้สึกว่า มันก็ไม่มันเหมือนพ่อมันอะมันรับไม่เก่งอะ คือ
เอ้ย
แล้วมัน
ถ้าทุกคน
แต่มันรับดีกว่าพ่อพี่
ปัจจุบันมันยัดเดียวไม่ได้อะ
ใช่ทุกคนเรา
พ่อมามีการยกเลิกไงอันนี้มันเลดออบอร์ดมันลบพาวมันดีกว่าพ่อเยอะเลย
มันก็แต่มันก็ แต่มันก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องว่า deck มันเป็น deck แบบหาชนะด้วยเงื่อนไขพิเศษไอ ไอมันจะอาบิเกลจะชนะง่ายกว่าด้วยเงื่อนไขพิเศษมันจะชนะง่ายกว่า
อืม
มันโมฮะเอ้ยมันโมเรื่อยๆอ่ะมันโมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแหละแต่ถ้าเป็นเลคเวียมอ่ะมันก็แค่สาม turn นี่เนาะ turn คู่แข่ง
อืม
แต่เกลอ่ะมือดีสุดอ่ะผมคิดว่ามันก็ถึง15ใบไม่ได้อ่ะถ้าเล่นปกติแบบไม่ล็อกมือ
อืมอ่ะ
อืม
ก็ยังอ่อนอยู่โอเคอ่ะประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้นะเป็น
จริง
EP หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเกี่ยวกับ Tier List นะครับ by Acapital นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Acapital ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ไปเจอกันคลิปหน้าฮะ